สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ทุกคนอยู่ที่ช่อง Leave Me Alert ค่ะ วันนี้นะคะ เมย์จะพาทุกคนไปฉีดวัคซีนเข็มสามกัน จะบอกว่าเมย์นะคะก็คือได้รับวัคซีนมาแล้วสองเข็มเป็นของซีโนฟาร์มนะคะได้รับครบสองโดสไปเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็จองเข็มสามผ่านเครือข่าย AIS นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าก็ไม่เคยไปที่บางซื่อเหมือนกัน ตอนที่เมย์จองเข้าไปนะคะ เมย์ก็พิมพ์เข้าไปใน Google เลยค่ะว่าจองวัคซีน AIS ค่ะ เขาก็ตึ้งเด้งลิงก์ขึ้นมาเลยสำหรับการจองวัคซีนนะคะ ก็เข้าไปกรอกข้อมูลแล้วก็แจ้งความประสงค์ว่าเรานั้นรับวัคซีนมาแล้วสองเข็ม แล้วก็ต้องการที่จะรับวัคซีนเข็มสาม โดยเมย์เนี่ยตอนแรกก็คือว่าบ้านอยู่ฝั่งธนไง ก็เลยทำไมจองที่เอเชียทีคไปแต่ว่าอ่านข้อมูลไม่ดี ถ้าเราไปจองที่เอเชียทีคของผ่านของ AIS นะคะ มันก็จะได้เป็น แอสตราเซเนกา แต่ว่าส่วนตัวก็อยากได้ของ Pfizer หรือไม่ก็โมเดอร์นานะคะ ก็เลยต้องจองใหม่เพื่อวัคซีนสองอันเนี้ยถูกจัดสรรไปที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ ก็เลยต้องทำการย้ายเปลี่ยนวันนัดไปที่สถานีกลางบางซื่อ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับนุ่นนะคะที่ช่อง Leave Me Alert Channel แล้วก็วันนี้นะคะ นุ่นมาฉีดวัคซีนค่ะ เข็มที่สามเนาะ เข็มที่สามนุ่นได้เป็น booster เป็น Pfizer นะคะ
ตรงสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ ก็
คุกเก่า
ทั้งแถบนี้นะคะ ก็คือจะเป็น
เรือนจำเก่า
เรือนจำเก่านะคะข้อมูล
เรือนจำเขาเรียกเรือนจำ อะไรวะคลองเปรมมะ ถ้าจำไม่ผิด
แล้วถ้าจำผิด
ไม่ไม่รู้อ่ะมันไม่ใช่บางขวางอ่ะน่าจะเป็นเรือนจำนี่แยกเรือนจำ
นี่ก็คือแยกเรือนจำ ใครไม่จำเรือนจำ
ค่ะพี่ ร้อยยี่สิบบาทจ้ะเอารวมมันไหมคะ ได้ค่ะ เอาถุงเดียวค่ะพี่ ค่ะ
เดี๋ยวเราไม่รู้ว่า
ก่อนจะไปรีวิวน้องวัคซีนก็ขอมารีวิวน้องกล้วยทอดนางเลิ้งที่เราเอฟที่คุณป้าแกหิ้วขายอยู่ที่ริมถนนนะคะ ก็ หน้าตาเฮ้ย หน้าตาน้องเขาก็คือเป็นมันแฝดเหรอ อ๋อไม่ใช่ มันติดมา ตรึงอันนี้คือน้องกล้วยทอด ขอกินก่อนนะ เออ มันไม่ได้แข็งนะทุกคนแต่ว่าดัดฟันไง ไม่ได้ ไม่ได้ ดัดฟัน ขอใช้มือฉีกกัดไม่ได้สภาพฟันเหล็ก
มันเหมือนตกจริง
อืม แป้งก็คือกรอบ กล้วยก็คือกล้วย ก็อร่อยดีค่ะ ร้านอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ แต่ว่าป้าแกหิ้วขาย แล้วก็เป็นถุงกล้วยทอดนางเลิ้งเราก็เชื่อเลยว่าใช่ แล้วก็เอฟมาเลย อ่ะ ส่งมอบ
ๆอ่าได้
ตอนนี้ก็ถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วนะคะ จอดรถเสร็จเรียบร้อยก็งงๆนิดนึง แล้วก็กำลังจะเดินไปลงทะเบียนแล้วก็ไปฉีดวัคซีนนะคะ ไม่ทางไหนอ่ะ งงเวอร์ ตามป้ายค่ะ ตามป้าย ตอนนี้ก็กรอกเอกสารเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปจุดต่อไปต่อคิวฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเราไหม ก็คิวของฝั่งตรงข้ามตรงนี้เขาจะเป็น แอสตราเซเนกา นะคะ คิวมันก็ว่าง อันนี้เป็นของ Pfizer
ตอนนี้ฉีดเสร็จแล้ว รอดูอาการเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กำลังจะกลับบ้าน วันนี้นุ่นเดินทางมาด้วยรถ shuttle bus นะคะ ขึ้นที่อนุสาวรีย์ก็ขึ้นฟรีด้วย แต่ว่าเขาก็จะดูว่า เออเรามีนัดหมายพวก คิว อาร์ code วัคซีนหรือเปล่า ก็คือจะขึ้นฟรี แล้วก็เนี่ยก็กำลังรอรถขากลับอยู่ค่ะ การเดินทางจากอนุสาวรีย์มาก็ไม่นานนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเนาะ ไม่ไม่เกินนี้อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอาการหลังจากฉีดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเนาะ
ตอนนี้นะคะก็ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังนั่งรอดูอาการนะว่ามีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าภายในครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปรีวิวบนรถให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นั้น ขั้นตอนการฉีดก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยก็คือทาง AIS เขาส่ง คิว อาร์ code มาให้ เราก็เอา คิว อาร์ code เนี้ยยื่นให้เจ้าหน้าที่ เสร็จแล้วเขาก็จะให้ใบเป็นใบสีม่วงๆมา ให้เรากรอกชื่อกรอกบัตรประชาชนกรอกอายุนะคะ แล้วก็จะมีการสอบสอบถามข้อมูลเบื้องต้นว่าเราเคยป่วยโควิดไหม แล้วก็มีการตั้งครรภ์หรือเปล่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เขาสอบถามนะคะ แล้วก็ตอบไปตามนั้น แล้วก็เซ็นยินยอม พอเซ็นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปรับคิวรอฉีดวัคซีนนะคะ ก็นั่งรอไม่ถึงประมาณ สิบ นาทีเองก็ได้ฉีดแล้ว แล้วก็จะบอกว่าคุณหมอเนี่ยมือเบา คุณหมอเนี่ยมือเบามากฉีดไปไม่เจ็บเลยนะคะ พอฉีดเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งรอที่จุดพักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเอกสารใบนั้นแหละส่งคืนให้เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็กลับบ้านได้เลย ระหว่างที่เฝ้าดูอาการก็ไม่ได้มีอาการอะไร ก็ปกติดีแต่อาจจะมีแบบหน่วงหน่วงแขนนิดนึง แต่ก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมารอดูต่อไปว่าเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงหรือเปล่า ส่วนวัคซีนที่ได้ฉีดนะคะ ก็คุณหมอก็ยืนยันว่าเหมือนเดิมเป็นไฟเซอร์ค่ะ ก็ปกติดีตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านแล้วค่ะ หากทุกคนนะคะ คนไหนที่สนใจจะมาฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นเข็มสามหรือว่าจะเป็นเข็มแรกก็แล้วแต่เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ที่ description ให้นะคะ ก็สามารถกดลิงก์แล้วก็เข้าไปกรอกตามเครือข่ายที่ตัวเองใช้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น True Move DTAC AIS นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตอาการหลังจากที่เราไปฉีดวัคซีนนะคะ วันที่สองที่ฉีดเสร็จอะประมาณตรงเนี้ยคือมันจะตึงมากเลยมันรู้สึกแบบหนักแขนมากหนักแบบยกอะไรไม่ได้ขึ้นมันจะขยับได้แค่ช่วงเนี้ยก็แล้วก็จะมีไข้นิดนึงรุมๆตัวนิดๆหน่อยๆตอนกลางคืนอะตัวนอนข้างเนี้ยไม่ได้เลย
อืม
มันเจ็บ
ฉันก็ตึงนุ่นนุ่นฉีดข้างขวาเพราะนุ่นถนัดซ้าย
เออ อืม
แต่ว่าก็ก็ตึงเหมือนกันวันแรกก็คืออัดพาราไปเลยสองเม็ดกันไว้ก่อนแต่ไม่มีอาการแบบไม่มีไข้ไม่ปวดหัวอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันปวดแขนแบบแค่ตึงๆตรงที่ฉีดแบบยกขึ้นแล้วมันแบบกึกกึกหน่วงหน่วงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นแค่สองวันอย่างวันเนี้ยอันนี้ของนุ่นนะวันที่สามแล้วก็หายแล้วไม่มีอาการอะไรเลย
อืม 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 ของเมย์เป็นวันที่สี่
คือเราเราเราฉีดไฟเซอร์กันนะเนาะ
อืม ไม่มีอาการอะไรแล้วเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อวานอ่ะ มันยังมีอาการเป็นไข้แบบแอบมานิดนึงอ่ะ รุมๆนิดนึง แล้วก็
อืม
ง่วงแล้วค่อนข้างง่วงๆหน่อยไหม
ฉันปวดฉันจะง่วงง่วงนอนนอนตื่นสาย
อืม
อันนี้ขี้เกียจหรือเปล่า
ขี้เกียจไม่ใช่วัคซีน
ตึงแขนอยู่ตอนนี้ถ้าถ้าโดนอ่ะก็จะรู้สึกนิดๆอืม
อืม นิดนิดแบบนิดเดียวไม่เท่าไหร่
แต่ก็ยกได้แต่แบบบางคนที่สองเข็มแรกอะฉีดซีโนฟาร์มใช่ปะซีซีโนฟาร์มมันไม่เหมือนแบบอยากอ้วกมึนหัวแล้วมันแบบหิวน้ำง่วงอะไรประมาณเนี้ยแต่พอเป็นไฟเซอร์ปุ๊บไม่เป็นไร
ไม่เท่าไหร่แล้ว อืม เหรอ อ๋อ อืม
ไม่มีไข้กลับมาก็คือปกติ
อืม
เดินได้ปกติแต่ก็คือพยายามไม่ใช้แขนข้างนี้
อืม
อืม
อันนี้ก็มาอัปเดตอาการนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าจะไปฉีดวัคซีนก็สามารถดูผ่านทางเครือข่ายของตัวเองได้เลยนะว่าลงทะเบียนทางลิงก์ไหนอืม
เขาจะปิดวันที่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้านี้แล้วนะ
อืม ถ้าใครมีสิทธิ์ก็รู้สึกว่าพร้อมอยากรับวัคซีนเข็มสามนะคะ
เออ
ก็ไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เลยนะคะ
คลิปนี้ออกไปก็คือหมดยัง
<laughs> จะรีบพยายามตัดและรีบปล่อยมาเป็นข้อมูลให้กับทุกคนนะคะ ถ้าใครกำลังที่อยากจะบูสเตอร์เข็มสามก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วย
อืม แต่ว่าแต่ว่ากินน้ำเยอะๆจริง
อ่าใช่ใช่ใช่
น้ำเยอะๆอะช่วยได้จริงๆนี่กินน้ำแบบเยอะมาก
อืม เหมือนกันกินน้ำแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเตรียมร่างกายก่อนไปฉีดวัคซีนดีๆนะคะทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดแล้วก็ปลอดภัยจากวัคซีนด้วยนะคะ
อืม
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย